สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอ่านข่าวดีกับเพื่อนๆฟังนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่ส่งมาให้ทางไลน์นะครับ ก็ขออนุญาตเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าสำหรับผมเป็นข่าวที่ดีมากนะครับเพราะเรารู้ว่านี่คือใครนะครับ น้องสาวของมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับผมเชื่อว่า shibainu จะได้รับความนิยมในช่วงวงวงกว้าง ช่วงวงกว้างมาร์คซักเคอร์เบิร์กคือใครเพื่อนๆก็คงรู้จักนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะทำให้ shibainu นะครับต้องมาใช้งานแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผมนะครับ ก็น้องสาวของมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะผม ซี อี โอ นะครับของ Meta นะครับก็คือ Facebook นี่แหละครับได้บันทึกคำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับโทเค็น shibainu ซึ่งได้รับเผยแพร่ในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของเธอ นั่นหมายความว่าคนที่ติดตามเขากี่ล้านคนล่ะครับ แล้วก็ พี่สาวน้องชายเราเรารู้สึกว่าธุรกิจเดียวกับเขานี่คนติดตามเขากี่ล้านคนทั่วโลกแพลตฟอร์มของเขา ถ้าเกิดว่าเมตาเปอร์เมตาหรือชิบะตามลักษณะของ Meta นะครับผมแล้วก็พวกคงพวกเกมหรือว่า คือผมไม่รู้เรื่องลึกๆ แต่คิดว่าผมอิ่มเอิบมากกับข่าวแบบนี้ ดีกว่าจะเข้าโรบินองวีอุดเนี่ยแหละคือผมรู้สึกว่าข่าวแบบนี้มันโอเคนะครับผมเพราะว่าเราเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีติดตามเยอะๆ มีพื้นฐานเยอะๆ คนที่ ทำอะไรที่มันสำเร็จอ่ะผมก็ยังไงความคิดเขาก็ต้องเหนือกว่าพวกเราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วในวิดีโอของเธอนะครับได้ชั่งน้ำหนักในความสำเร็จ ที่น่าประหลาดใจนักฆ่าโดสกอย อย่าง shibainu และอ้างว่าโทเค็นนี้จะได้รับความนิยมในวงกว้าง แม้จะมีการแข่งขันในระหว่างด็อกคอยและ shibainu แต่น้องสาวของซักเกอร์เบิร์กนะครับ เชื่อว่ายังมีความ ยังมีที่ว่างสำหรับเหรียญสุนัขทั้งสองนะครับอดีตโฆษกของ Facebook ยังกล่าวว่าถึงเหรียญสุนัข เรือธงทั้งสองเหรียญที่แยกออก มาจำนวนมาก ซึ่งรวมถึง ด็อกลอน มาร์จากนั้นเธอก็พูด จากนั้นเธอก็แนะนำให้ผู้ชมสนุกกับคริปโตเพียง แต่ อย่างเดิมแต่อย่าเดิมพันทุกอย่างกับเหรียญอ๋อโอเค อ่าจากนั้นเธอก็แนะนำให้ผู้ชมนะครับผมสนุกกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมเพียงแต่อย่าเดิมพันกับทุก อย่างกับเหรียญนะครับคืออย่าอย่าอย่าเดิมพันกับเหรียญมีมทุกทุกตัวหรือว่าทุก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 ตัวนะครับมันมันมันอาจเป็นความเสี่ยงนะครับผมตามคำแนะนำของอีลอน มัสก์นะครับ ซี อี โอ ของ Tesla นะครับผมคิดว่านี่คือเป็นผมอาจจะตะกุกตะขักนะเพราะอ่านครั้งแรกก็ไปกับพร้อมๆเพื่อนเพื่อนเลยนะครับดีใจก็นี่คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับสิ่งที่ดีราคาไม่จำเป็นต้องขึ้นก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับผมแต่ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังมิฉะนั้นไม่ออกมาพูดอะไรแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่พูดแบบนี้บางครั้งก็อาจจะมีแล้วก็ได้ก็อาจจะเก็บไว้นานแล้วแล้วอาจจะมาพูดเพื่อดันราคาไปนะครับผมก็ยังไงก็เพื่อนๆลองข้อมูลข่าวสารดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลองไปหาข้อมูลมาอ่านดูแต่ข่าวแบบนี้สำหรับผมผมคิดว่าใช่มันไม่ใช่ว่าเราฟังข่าวแบบนี้แล้วเราจะรีบไล่ซื้อ มันก็ได้ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีของ แต่สำหรับเราเราถือแล้วเราก็รู้สึกอิ่มเอิบรู้สึกว่าเออใช่โอเคใช่ ขอให้เป็นสิ่งแบบนี้ โอ้แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ติดดอย แล้วเราต้องไปหาข่าวลักษณะแบบนี้มา support ใจ และมันจะทำให้เรามั่นใจ อัดเข้าไปอีกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม